วัสดีครับผมเอ็มนะครับและตอนนี้ทุกคนอยู่กันในเกม Ragnarok Origin นะครับเห็นกันอยู่แล้วแหละนะฮะคือเรื่องมันมีอยู่ว่ามีเพื่อนผมอยู่คนนึงเนี่ยแหละฮะเขาเล่นอาชีพ Knight นะครับซึ่งต้องการที่จะเล่นเป็น Paladin เนี่ยแหละก็คือพี่แกเนี่ยทำของแบบสายโจมตี damage ทั้งประดับอาวุธแล้วก็พวกชุดนะทีนี้ถามมาว่าเฮ้ยกูเนี่ยจะไปย้ายไปเล่น Paladin นะฮะต้องเตรียมอะไรบ้างกูต้องใช้การ์ดอะไรบ้างการ์ดที่มีมันใช้ได้หรือเปล่าผมก็เลยบอกเฮ้ย Paladin ถ้าจะไปเล่นมาทายสาย damage จริงนะการ์ด damage เนี่ยตัดทิ้งไปเลย มันเล่นแต่การ์ดพวกเลือดนั่นเลยเป็นประเด็นว่าเราจะต้องเตรียมอะไรบ้างนะฮะก็คิดว่าน่าจะมีคนไม่น้อยที่ต้องการที่จะรู้ใช่ป่ะทีนี้มันเหมือนเป็นจุดเปลี่ยนของ Paladin เลยนะครับจุดเปลี่ยนของ Knight ที่จะย้ายมาเป็น Paladin เลยหรืออาชีพอื่นๆก็ตามนะครับจะมีอะไรบ้างอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับผมฝากกดไลค์สัก20ไลค์แล้วกันนะครับในคลิปวิดีโอนี้นะครับเอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ <coughs> ตัวละครที่ผมมีอยู่ในตอนนี้ก็คือสายมาทายเป็นสาย damage นะครับตัวนี้เติมไปประมาณ 3,000 บาทนะครับแต่ต้องขอบอกว่าเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันเขาแจกเยอะก็เลยมีนู่นมีนี่เยอะหน่อยแล้วดวงดีตีบวก15ติดมีการ์ดม่วงนู่นนี่นั่นด้วยแต่มันก็ไม่ใช่ทุกอย่างนะครับทีนี้นะครับเราต้องการอะไรบ้างนะเรามาดูกันนะครับต้องบอกว่า Paladin เนี่ยมันมีหลายสายนะเราจะพูดให้ครอบคลุมทั้งหมดเนี่ยมันก็ดูจะยาวมากเกินไปทีนี้เดี๋ยวผมจะพูดเรื่องให้มันเล็กลงมานิดเดียวแล้วกันนะครับผมเอาเป็นสาย damage ที่คนชอบเล่นกันนะครับผมสายมาทายรวมไปถึงสายแท้งเนี่ยสายนี้ก็นำไปใช้ได้เช่นเดียวกันเพราะว่ามาทายเนี่ยสามารถสวิตช์ไปเป็นแท้งจ่าได้ เพราะว่ามันใช้ได้ของเลือดทั้งนั้นเลย โอเคเรามาเริ่มกันที่เครื่องประดับละกันนะครับผมเครื่องประดับใครที่เล่นแมนซิสมาเล่นโยกเยกมานะฮะอย่างเพื่อนผมเนี่ยผมบอกเลยว่าตัดทิ้งไปซะจริงๆในเรื่องของเครื่องประดับเนี่ยมันจะมีอยู่2ใบนะมันจะมีสปอร์นะครับผมแล้วก็การ์ดมูก้าการ์ดมูก้าเนี่ยมันจะมี เขาเรียกว่าอะไรมีเด้งเลือดด้วยแล้วก็มีเปอร์เซ็นต์เลือดด้วยนะซึ่งมันจะดีกว่าสปอร์มากสปอร์เนี่ยมันจะมีแต่พวกค่าวิทใช่ไหมแล้วก็มีพวก reduction ซึ่งสปอร์เอามาใช้ได้ เขาเรียกว่าอะไรทูถ่ายได้แต่ว่ามันกากกว่ามูก้ามากถ้าอยากจะเล่นมาท้ายมันตีแรงยังไงก็ต้องดึงมูก้ามาให้ได้นะมูก้าเนี่ยนะครับได้ทั้ง Max HP ได้ทั้งเด้งเลือดได้ทั้งวิทนะครับผมคุ้มค่าที่สุดเลยสำหรับในของเครื่องประดับเพราะฉะนั้นเรากด Favorite ไว้เลยนะครับกดหัวใจไว้เลยนะอันนี้แล้วก็มาในส่วนของการ์ดรองเท้าการ์ดรองเท้าทุกคนน่าจะทำมากันหมดแล้วก็คือการ์ดของโซฮีแต่ถ้าไม่มีให้รีบทำนะครับเลือดเป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับ Paladin ลองนึกภาพ Paladin ที่สายแลกเลือดและเอาเลือดเข้าไปตีด้วยเราต้องมีเลือดเยอะๆเพื่อที่จะเอาไปคิด damage ด้วยแต่ถ้าเลือดเราน้อย damage มันก็เบาแล้วเลือดเราก็จะหมดเร็วด้วยนะครับผ้าคลุมเนี่ยเราอาจจะต้อง อดออมเก็บเล็กเก็บน้อยหน่อยนะครับไม่ต้องมาซื้อก็ได้เราเนี่ยจะต้องใช้ คือการ์ดในส่วนของผ้าคลุมนะครับแนะนำให้เป็นการ์ดกระต่ายใบเดียวเลย แต่ว่าเราอาจจะต้องตีบวก 10 เวลาที่เรา awake ไปแล้วนะครับ บวกเลือดเพิ่มอีกนั่นเองนะครับก็คือบวกเลือดเยอะมาก ซึ่งการ์ดกระต่ายเนี่ยเราสามารถนำมาแลกได้ที่หน้าของคะแนนนะครับอยู่ตรงนี้นะครับแต้ม courage ซึ่ง 2,000 เนี่ยเราเก็บแลกได้ง่ายๆชิวๆอยู่แล้วนะครับเอาการ์ดกระต่ายมาได้เลยนะ แล้วก็ในส่วนของตรงเสื้อนะครับผมมีการ์ดปิโกะเราจะต้องดึงการ์ดปิโกะไปด้วย เป็นการ์ด tier ธรรมดานะครับหรือว่า tier สีฟ้าที่เมื่อเรา awake แล้วเนี่ยได้เลือดเยอะมาก แล้วก็ในส่วนของตรงโล่นะครับ ตรงโล่เนี่ยมันมีเยอะมากนะครับผมมีเยอะมากเลย แต่ว่าแนะนำให้เลือกแต่การ์ดสีฟ้าขึ้นไปนะครับ มันมีหลายการ์ดจริงๆนะ มันมีแบบพวกการ์ดกันพวกนู่นพวกนี่นะครับ แต่ว่าถ้าเล่น PVP บ่อยๆนะครับผมก็เลือกเป็นเมกาโลดอนก็ได้การ frost นะฮะ เพราะว่าใน PVP เราจะต้องเข้าไปอยู่เป็นตัวหน้าใช่ไหมเพราะฉะนั้น frost เนี่ยโดนแน่นอนนะครับ ก็เอาตัวนี้แหละ การติดสถานะ frost ไว้ นะครับ ต่อมาในเรื่องของอาวุธนะครับ ถ้าเป็นคนที่มีงบน้อย ไม่มีการ์ดม่วงทำยังไง ถ้าไม่มีการ์ดม่วงเลยนะครับ ผมแนะนำอยู่การ์ดเดียวเลยก็คือการ์ดหมานะครับ เอา awake ให้เต็มนะครับ มันจะได้ crit damage มา 3% นะครับผมใส่ทั้งหมด 2 ใบก็จะเป็น 6%นะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเลยเพื่อนๆก็สามารถไปเลือกการ์ดสถานะอย่างพวกไข่ดาว นะครับ Requiem ก็ได้ แต่ว่าไข่ดาวน่าจะดีกว่า หรือไม่ก็เป็นการ์ด stun นะครับแต่ถ้าจะเอา damage จ๋าๆเลยก็เป็นหมานี่แหละนะครับ ทำไมถึงเอาเป็น crit damage คือการ์ดธาตุการ์ดเผาเนี่ยเคย test ไปแล้วนะครับ มันไม่ได้แรงเท่ากับการ์ด crit damage นั่นเองนะ มันมีเงื่อนไข สำหรับ skill แลกเลือดอยู่ มันมีข้อจำกัดอยู่ ซึ่งมันจะไม่คิดธาตุเผาในการที่เอาเลือดมาคิดด้วย พอใจใช่ไหมแต่ว่าในการตีธรรมดาเนี่ยมันก็ยังเพิ่มอยู่ ดังนั้นนะครับการที่เราเล่นธาตุเผามันไม่คุ้ม เลยต้องเล่น crit damage นะฮะโอเค หมดในเรื่องของการ์ดธรรมดาทั่วไปแล้วนะครับ ถ้ามีคำถามก็คอมเมนต์มานะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการ์ดสีม่วง มีอะไรบ้างที่เหมาะที่จะใช้นะครับสำหรับพาราสายแลกเลือดสำหรับ Paladin นะครับการ์ดส่วนของอาวุธเนี่ยพูดไปแล้วว่าก็คือการ์ด crit damage เพราะฉะนั้นเราจะกดฟิลเตอร์แค่การ์ด crit damage เท่านั้นนะครับผมการ์ด crit damage นะครับตั้งแต่สีม่วงขึ้นไปเนี่ยนะครับก็จะมี Soldier Scale นะครับโรตาไซโลนะครับGoblin Archer มีให้เราเลือกหลากหลายเลยนะครับการ์ดอะไรก็ได้ที่บวก crit damage 10%นะครับเลือกมาสัก 1 อัน แต่ว่าถ้าให้ดีสุดเลยก็คือ Squid นะครับ Squitty นะฮะหรือว่าซีโดล่านั่นเอง เพราะว่ามันไม่จำกัดเผ่าดูอย่าง Kobold Archer ต้องตี Plant นะครับได้ crit บวกขึ้นมา ต้องตี Formless ได้ crit บวกขึ้นมา ต้องตี Undead นะครับต้องตีฟิตอะไรอย่างเงี้ยก็บวกขึ้นมาใช่ป่ะ แต่ว่าถ้าเป็นซีโดล่าหรือว่า Squid Git เนี่ยนะครับมันจะบวก crit เข้ามาตรงๆ โดยที่ไม่ต้องไปตีเผ่าโดยเฉพาะ ดังนั้นนะครับ การนี้จะเป็นการที่เหมาะมากๆสำหรับ Paladin นะครับแล้วก็อีกใบหนึ่งเอามาแก้เกมนะครับสำหรับคนที่เจอ ฝั่งตรงข้ามที่มี crit rate เยอะก็คือการ์ดอันนี้นะครับทำไมถึงจะต้องทำค่า crit rate เยอะด้วย คือการ์ดใบนี้เวลาที่ awake แล้วจะได้ 24 crit เลยในเกมนี้เราทำ crit rate ค่อนข้างที่จะง่าย ทุกคนรู้อยู่แล้วใช่ปะเราทำออฟแมว crit ได้ เราทำออฟแมวกัน crit def ได้นะฮะเพราะฉะนั้นนะครับมันหักล้างกันได้ง่ายๆอยู่แล้ว เราอาจจะต้องทำพวกค่า crit ขึ้นมาเยอะ เพราะว่าถ้า Paladin มันไม่ crit เนี่ย มันจะตีเบามากแล้วมันไม่คุ้ม คือ damage เหลืองเอ้ย damage ไม่เหลือง damage ขาวเนี่ย แต่ก็หักเลือดเราไปเท่าเดิมนะ เพราะฉะนั้นนะครับก็อาจจะต้องเตรียม Soldier Skeleton Guard ไว้ด้วย ดึงไว้ด้วย เอาเป็น awake ขั้น 3 เลยนะครับ มันจะได้ crit rate ค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วก็มี crit damage ด้วยนั่นเองนะครับ ตอนที่ awake ขั้น 3ประมาณนี้การ์ดของอาวุธนะครับ แล้วก็การ์ดสีม่วงนะครับของตรงส่วนโล่เนี่ยมันจะมีด้วยกันทั้งหมด 3 อันนะครับผมมันจะมีการ์ด Horn นะครับ Terra Fox นะครับแล้วก็ King Ammonite เลือกใช้ตามสถานการณ์ อย่าง King Ammonite เนี่ยจะได้เลือดเยอะมาก damage โคตรแรง แต่ว่า Terra Fox เนี่ยก็จะกัน damage Demon 15%นะครับกันได้ทั้งไกลใกล้เวทนะครับแล้วก็อันนี้ ป้องกันแค่การโจมตีระยะไกล เอาไว้พวกสู้กับนักธนูโดยเฉพาะเลย การ์ด Horn เนี่ยทำไมถึง 20%คือมันกันได้แค่อย่างเดียว มันก็เลยเยอะหน่อยนะครับ แต่ว่าอันนี้คือการทุกอย่างมันก็ลดลงมานั่นเองนะครับ การ์ดส่วนของตรงโล่ก็ประมาณนี้นะ ในส่วนของตรงเสื้อก็แนะนำเป็นม้าน้ำนะครับ ถ้าไม่มีม้าน้ำก็ปิโกะนะครับ แต่ว่าถ้าอยากจะใช้ที่ tier God มากกว่านั้นก็เป็นโกติ้งนะครับ หรือว่าเป็นเอนเจลิงนั่นเองนะครับ เปลี่ยนเป็น Ghost หรือไม่ก็ Holy นะฮะ มันก็จะอึดมาก แต่ว่าเอากัน frost ดีกว่านะครับ เพราะว่าเราอยู่วงข้างหน้าด้วยนะฮะ อยู่แนวหน้านั่นเอง ในส่วนของตรงผ้าคลุมนะครับ การม่วงที่น่าจับตามองก็คือ Orc Baby นะครับผม Neutral Damage Reduct 15% นะครับผม การ์ดใบนี้ค่อนข้างที่จะดีเลย เอาไปใช้ได้หลากหลาย เพราะว่าใน PVP นะครับน้อยคนที่จะใช้ธาตุนะครับ ก็ยังมีธาตุ neutral บ้างนะครับ monster ก็ตีเป็นธาตุ neutral ถึงแม้ว่าจะเป็นธาตุอื่นก็ตามนะ ซึ่ง monster เนี่ยพอมันบอกว่าเป็นธาตุนี้ใช่ไหมแต่ว่าในการโจมตีธรรมดามันก็คือ neutral นะครับ มันก็กันได้หมดเลยทั้งคนทั้งมอนนะครับการ์ดใบนี้ก็ตอบโจทย์เช่นเดียวกันนะครับ แต่ถ้าเราอยากจะให้มันตีแรงจริงๆนะครับ ก็ไปใช้นู่นแหละการ์ดกระต่ายนะครับ การ์ด Eclipse ทั้งหมดทั้งมวลก็ประมาณนี้นะครับ การ์ดที่เราควรจะเตรียมไว้นะครับ จริงๆมันก็มีมากกว่านี้อีกก็คือในเรื่องของการ์ดเครื่องประดับก็เป็นการ์ดโอซิลิสแต่ว่ามันก็แพงเกินไปอ่ะนะครับอย่าไปพูดถึงเลยทั้งนี้ทั้งเลยนะครับ เงื่อนไขจริงๆเลยของ Paladin เนี่ยคือเราจะต้องมีเลือดเยอะๆนะครับต้องมีเลือดเยอะๆเลยตีบวก15ให้ได้นะตีพวกอุปกรณ์ต่างๆ ให้มันขึ้น 10 เพื่อการ์ดบางการ์ดนะครับมันจะได้ติดสถานะที่บวกเลือดขึ้นมาเพิ่มอีกนะครับผมก็ประมาณนี้นะฮะฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับช่อง 4EM Channel นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามไปด้วยแล้วกันนะครับเจอกันคลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีครับ